สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดพกสั้นนะครับสวยๆนะครับผมมาแบ่งปันนะครับ สินค้าพร้อมปลอกน้ำหนัก288กรัมนะครับเกือบ3ขีดนะครับสินค้าพร้อมซองหนังแกะลายสีดำนะครับผม สวยๆเลยนะครับหนาๆนะไม่มีทะลุแน่นอนนะครับมีกระดุมตัวล็อกให้1ตัวนะครับด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัด พร้อมพกพานะครับผมด้านหลังแบบเรียบ หนาประมาณ 8-9 มิลนะครับผมซองหนังนะครับไม่มีทะลุแน่นอนนะครับผมรับประกันให้นะครับ นี่นะครับงานแบรนด์นะครับผมทรงโบวี่นะครับสวยจัดนะครับเล่มนี้ ยาวรวม 10.5 นิ้วนะครับเหล็ก 9CR นะครับผม แข็งแรงทนสนิมนะครับปั๊มโลโก้นะครับทรงโบวี่นะครับทรงสวยจัด ความยาวใบอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะครับผมเหล็ก 9CR ทนสนิมนะครับแข็งแรงเป็นมีดพกสั้นแนวป้องกันตัวนะครับผม ใบยาว 5.5 นิ้วนะครับกว้าง 1.3 นิ้วสันหนาอยู่ที่ 3 มิลปลาย slope นะครับ เล่มนี้น้ำหนักเบานะครับผมเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับ คอเป็นแบบสวมนะครับผมสวยงามมากนะครับผมงานดีเนียนกริบนะครับเนี่ยครับคอเป็นแบบสวมนะครับ คอเลสนะครับผม สวยๆเลยนะครับ ด้ามจับไม้แท้นะครับยึดหมุด2ตัวนะครับผม ด้ามจับเซาะร่องนิ้วนะครับตรงนี้กาดนะครับปลอดภัยนะครับใช้งานนะครับผม สวยงามแน่นอนนะครับสันท้ายเลสนะครับ คั่นด้วยเลสนะครับสามารถใช้ทุบได้นะครับเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับยาวรวม 10.5 นิ้วนะครับผม ถือว่าเล่มกำลังดีนะครับความยาวกำลังดีนะครับสินค้าพร้อมซองหนังสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยแน่นอนนะครับผม จับถนัดมือนะครับเล่มนี้ ความคมไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าต้องว่าวหลายคมกริบแน่นอนนะครับผม นี่ครับแบบคมจัดแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับ คมจัดแน่นอนนะผมรับประกันให้ทุกเล่มนะครับผม นี่ครับคมแบบนี้เลยนะครับผม ของดีแน่นอนนะครับ สวยๆนะครับมีดพกสั้นทรงโบวี่งานแบรนด์นะครับ ปั๊มโลโก้นะครับเหล็ก 9CR แข็งแรงทนสนิมนะครับผม สวยงามนะครับกาดเลสคอสันท้ายเลสนะครับราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผม กฎหมายใหม่สามารถแกะดูของก่อนจ่ายเงินได้นะครับรับประกันความพอใจให้ทุกเล่มนะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับแอดไลน์นะครับผม @manhk นะครับ MANHK มีแอดนำหน้านะครับผมทางไลน์บ้านเขียวนะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับสวยจัดนะครับเล่มนี้บอกเลยนะครับผม เก็บเงินปลายทางนะครับ รับประกันความพอใจให้ทุกเล่มนะครับ พี่ๆท่านไหนทักมาได้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้ไลน์โทรมาเลยครับ 099-021-3034 ต้องแจ้งชื่อ EP นะครับ เล่มนี้น่าจะ EP ที่ 831 นะครับ แจ้งชื่อ EP แล้วจะรู้ว่าเล่มไหนนะครับ 550 บาทเท่านั้นนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ ของมีจำนวนจำกัดขอบคุณครับ